500 ปีก่อน ตอนที่สำนักชิงเสวียนใกล้จะล่มสลาย ข้าเสี่ยงชีวิตเพื่อสำนักเข้าไปในแดนต้องห้าม แย่งชิงวาสนากับเหล่าอัจฉริยะจากทั่วทุกสารทิศ500 ปีต่อมาสำนักชิงเสวียนประสบความสำเร็จ เลื่อนขั้นเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเสวียน แต่หลังจากข้ามอบวาสนาให้ไป สิ่งที่ได้กลับมาคือหลักฐานที่ถูกทำลายจนสิ้นทั่วร่างเต็มไปด้วยบาดแผลเรื้อรัง ข้าเคยคิดว่าด้วยคุณงามความดีของข้า ชาตินี้คงจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขบนยอดเขา เป็นเพื่อนกับป่าเขาและนกกระเรียน ไม่คาดคิดว่าวันนี้นกกระเรียนทั้งหมดกลับถูก ยาสลายกระดูกจนตายอย่างน่าอนาถ และขวด ยาสลายกระดูกนั่นกลับถูกพบในที่พักของข้า ในโถงใหญ่ของสำนัก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการใส่ร้ายป้ายสีของศิษย์พี่หญิงทั้งสอง และสายตาที่รังเกียจของท่านอาจารย์ ข้าจมดิ่งสู่ความสิ้นหวังอันไร้ขอบเขต แต่ในวินาทีต่อมาทุกสิ่งรอบกายพลันหยุดนิ่ง ข้าหลงเข้าไปในความฝัน เมื่อตื่นขึ้นมาความเป็นจริงผ่านไปเพียงชั่วพริบตา แต่ในฝันกลับผ่านไปแล้ว10,000 ปี ในฝันข้ากลายเป็นคนนอก เฝ้ามองชีวิตทั้งชาติของตัวเอง เสียงด่าทอข้างหูดึงข้ากลับสู่ความเป็นจริงกู้ซิว เมื่อ500 กว่าปีก่อนเจ้าก็เป็นคนซื่อตรง ไม่คิดว่าวันนี้จะกลายเป็นเช่นนี้ หากไม่อยากอยู่บนยอดเขาดูแลสัตว์วิเศษ ก็พูดมาตรงๆ เหตุใดต้องใช้วิธีการต่ำช้าเช่นนี้ คนที่พูดคือศิษย์พี่หญิงลู่เชี่ยนเจียว ผู้ซึ่งอาศัยวาสนาที่ข้านำกลับมา จนบัดนี้กลายเป็นผู้ฝึกสัตว์ที่มีชื่อเสียงไปทั่ว ศิษย์พี่หญิงสวีหวันชิงแทรกขึ้น นึกว่า500 ปีที่ผ่านมาเจ้าจะเสียเพียงพลังบำเพ็ญ เสียเพียงหลักฐาน ไม่คิดว่าเจ้าจะสูญเสียแม้แต่จิตเต๋าแรกเริ่มไปแล้ว นางเองก็อาศัยวาสนานั้น จนกลายเป็นหัวหน้านักปรุงยาของแดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเสวียน จุดประสงค์ที่พวกนางใส่ร้ายข้าก็เพื่อไล่ข้าออกจากยอดเขา เพราะสถานที่นั้น พวกนางต้องการใช้สร้างโรง เลี้ยงสัตว์ให้ศิษย์น้องชายเจียงสวิน ว่าที่โอรสสวรรค์คนปัจจุบัน ผู้บำเพ็ญเพียรวิชาฝึกสัตว์ ท่านอาจารย์กวนเสวียหลันขมวดคิ้วกู้ซิว อย่างไรเสียเจ้าก็เคยมีคุณูปการใหญ่หลวงต่อสำนัก สารภาพมาตามตรง ข้าจะไม่ลงโทษเจ้าหนักเกินไป ข้านิ่งเงียบมองท่านอาจารย์ แววตาของนางเย็นชาปนเปื้อนด้วยความรังเกียจ ดูเหมือนว่าท่านอาจารย์จะรู้ความจริงอยู่แล้ว แม้แต่ เรื่องที่ศิษย์พี่หญิงสวีหวันชิงวางยานกกระเรียนเซียน ก็ได้รับการรู้เห็นเป็นใจจากกวนเสวียหลัน นางต่างหากคือผู้บงการเรื่องทั้งหมด เรื่องในฝันเป็นความจริง ความจริงที่ทำให้คนเจ็บปวดใจ ข้าพลันเงยหน้าขึ้นศิษย์ผิดไปแล้ว กวนเสวียหลันตะลึง ไม่คิดว่าข้าจะรับสารภาพเร็วเพียงนี้ เช่นนั้นเจ้าก็พูดมาสิ ตกลงว่าเหตุใดเจ้าถึงวางยานกกระเรียนเซียน ข้าส่ายหน้าตอบอย่างสงบ ศิษย์ไม่ได้วางยานกกระเรียนเซียน ศิษย์เป็นผู้รับผิดชอบดูแลพวกมันมาโดยตลอด ครั้งนี้นกกระเรียนเซียนถูกยาพิษศิษย์มีความผิดฐานละเลยหน้าที่ คำพูดนี้วี กวนเสวียหลันราวกับถูกหยามหน้าโกรธจัดทันที เจ้ากล้าเล่นลิ้นกับข้าหรือ ในเมื่อเจ้าดื้อรั้น เช่นนั้นก็ไปรับโทษที่คุกน้ำ7 วัน พร้อมกันนี้เจ้าต้องย้ายออกจากยอดเขาทันที ห้ามอยู่ที่นั่นอีกและห้ามเข้าใกล้สัตว์วิเศษ นางตะคอก เมื่อได้ยินดังนั้นศิษย์พี่หญิงทั้งสองข้างๆก็ถอนหายใจโล่งอก ข้าเหลือบมองพวกนางสุดท้ายก็ไม่พูดอะไร หันหลังเดินออกจากโถงใหญ่ ในใจข้าไม่มีความขุ่นเคืองที่ถูกใส่ร้าย และไม่มีความโกรธแค้นที่ถูกป้ายสี เพียงแต่รู้สึกขบขันในตัวเอง หลายปีมานี้คอยปกป้องสำนักอย่างระมัดระวัง ปฏิบัติต่ออาจารย์และศิษย์พี่อย่างสุดหัวใจ ข้าเดิมทีเป็นเด็กกำพร้า ถูกเจ้าสำนักคนเก่าของสำนักชิงเสวียนเก็บมาเลี้ยง เมื่อมาถึงสำนักครั้งแรก เจ้าสำนักคนเก่าได้มอบข้าให้กวนเสวียหลันดูแล นั่นคือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของข้า ตอนนั้นข้าคืออัจฉริยะคือความหวังของสำนัก เช่นเดียวกับ500 ปีก่อน ดินแดนฝูหยวนปรากฏ สำนักชิงเสวียนเผชิญกับวิกฤตล่มสลาย ต้องการตัวแทนเข้าไปในนั้น ทนทุกข์ทรมาน500 ปีในแดนต้องห้าม เพื่อแย่งชิงวาสนาอันยิ่งใหญ่มาให้สำนัก ในฐานะโอรสวรรค์ของสำนักข้าจึงอาสา ตลอด500 ปี ข้าต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ในที่สุดข้าก็ทำสำเร็จ สำนักชิงเสวียนก็จากสำนักระดับ3ที่ไม่มีชื่อเสียง ก้าวขึ้นเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ชั้นนำ แต่ข้าต้องจ่ายค่าตอบแทนที่มหาศาล ได้รับบาดเจ็บจากเต๋ามากมาย จิตวิญญาณเกือบจะแตกสลาย หลักฐานและพรสวรรค์ทั้งหมดถูกทำลาย การเสียสละนี้สำหรับข้าในตอนนั้นถือว่าคุ้มค่า เพราะนี่คือสำนักของข้า ที่นี่มีคนที่ข้าห่วงใย แต่500 ปีผ่านไปทุกอย่างเปลี่ยนไป เจ้าสำนักคนเก่าเสียชีวิตแล้ว ท่านอาจารย์กลายเป็นประมุขศักดิ์สิทธิ์ ศิษย์พี่หญิงอาศัยวาสนาที่ข้านำกลับมา จนมีชื่อเสียงโด่งดังในเส้นทางการบำเพ็ญเพียร ต่างๆ ส่วนข้าเมื่อกลับมา ดอกไม้และเสียงปรบมือในจินตนาการ ไม่ได้ปรากฏ ต้อนรับข้ามีเพียงประโยคเดียว กู้ซิวตำแหน่งโอรสวรรค์ เรามอบให้คนอื่นแล้ว ต่อไปนี้เจ้าก็พักผ่อนอย่างสงบในสำนัก สำนักจะเลี้ยงดูเจ้าไปจนแก่เฒ่า คำพูดเหล่านี้ในตอนนั้นทำให้ข้าเจ็บปวดใจมาก ไม่ใช่เจ็บปวดใจเพราะทัศนคติของอาจารย์และศิษย์พี่ แต่เจ็บปวดใจ ที่ตัวเองไม่สามารถทำประโยชน์ให้สำนัก ได้อีกแล้วนอกจากตอนที่เพิ่งกลับมา ทุกคนยังพอมีมารยาทอยู่บ้าง ไม่นานหลังจากนั้น ข้าก็กลายเป็นคนไร้ค่าที่ไม่มีใครสนใจ ทุกคนต่างรังเกียจ แค่นี้ก็น่าเศร้าพอแล้ว แต่อนาคตที่เห็นจากภาพมายาเมื่อครู่ ดูเหมือนจะน่าเศร้ายิ่งกว่า แม้ตัวเองจะตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ สุดท้ายก็ยังต้องตายเพื่อสำนัก หน้าขันสิ้นดีค่า เสียสละชีวิตเพื่อสำนัก ทั่วทั้งสำนักกลับไม่มีใครจดจำ กลับกันยังพากันโห่ร้องยินดี ที่ศิษย์น้องชายเจียงสวินทะลวงขั้น ไม่มีใครหลั่งน้ำตาให้ข้าแม้แต่หยดเดียว จนกระทั่งศิษย์น้องชายคนนั้นเผยท่าแท้ หักหลังอย่างเลือดเย็น แดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเสวียนถูกทำลายล้างจนสิ้น ตอนที่ไม่มีใครช่วยแล้วพวกเขาถึงจะสำนึกผิดจริงๆแต่ตอนนั้นจะมีประโยชน์อะไรอีก หากภาพมายานั้นคืออนาคต คิดดูดีๆแล้ว ชีวิตนี้ของข้าช่างน่าเศร้าเหลือเกิน หากไม่มีความฝันครั้งนี้ บางทีข้าอาจจะเหมือนในภาพมายานั้น เดินเข้าสู่หนทางแห่งความตายทีละก้าว แต่เมื่อรู้ลิขิตฟ้าแล้ว ข้าจะไม่ซ้ำรอยเดิมเด็ดขาด สำนักเฮงซวยนี่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร ไอ้คนโง่ที่ซื่อสัตย์ ในวันวันนี้อยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองสักครั้ง เมื่อคิดดังนั้นข้าก็รีบเดินกลับไปยังที่พักของตน ก่อนจะออกจากแดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเสวียน ข้ายังมีของสองอย่างที่ต้องเอาคืน สองวาสนาที่เป็นของข้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งในนั้น หากเป็นไปตามเวลาในภาพมายา สมบัติชิ้นนั้นของข้าวันนี้จะถูกคนอื่นชิงไป ข้าต้องรักษาวาสนาของตัวเองไว้ที่พักหน้าห้อง เพียงแค่มาถึงหน้าประตูคิ้วข้าก็ขมวดเข้าหากัน วาสนานั้นของข้า ตอนนี้กลับอยู่ในมือของคนอื่น ศิษย์พี่ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ได้ยินว่าท่านถูกท่านอาจารย์ลงโทษศิษย์น้องเป็นห่วงมาก จึงมาเยี่ยมท่านเป็นพิเศษ คนผู้นี้สวมชุดสีเขียว ใบหน้างดงามดั่งหยกแม้พลังบำเพ็ญจะยังไม่สูง แต่เมื่อยืนอยู่ตรงนั้น บนร่างกลับมีกระแสแห่งเต๋าตามธรรมชาติแผ่ออกมา เขาไม่ใช่ใครอื่น คือศิษย์น้องชายที่ซ่อนตัวลึก เจียงสวินมองดูรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูไม่มีพิษมีภัยของศิษย์น้องคนนี้ ยากที่จะจินตนาการ ว่านี่คือคนที่จะล้มล้างแดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเสวียนทั้งหมด สุดท้ายก็สังหารศิษย์พี่และท่านอาจารย์จนสิ้น ข้ายังไม่ทันได้ย้อนอดีตเสร็จ ข้างๆก็มีเสียงที่น่ารังเกียจดังขึ้น ศิษย์น้องชายสนใจเขาทำไม คนไร้ค่าเช่นนี้อยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเสวียน ก็มีแต่จะทำให้แดนศักดิ์สิทธิ์เสียชื่อเปล่าๆถ้าข้าเป็นเขา ไม่ต้องพูดถึงการฆ่าตัวตายเพื่อสำนัก อย่างน้อยก็ควรจะออกจากสำนักไปเผชิญชะตากรรมเอง คนที่พูดไม่ใช่ใครอื่น คือคนที่ใส่ร้ายข้าศิษย์พี่หญิงลู่เชียนเจียว เจียงสวินกลับพูดปกป้องข้าศิษย์พี่ แม้พลังบำเพ็ญของศิษย์พี่กู้จะถูกทำลาย แต่อย่างไรเสียเขาก็เป็นศิษย์พี่ของข้า ลู่เชียนเจียวขัดจังหวะเจียงสวิน คนอย่างเขา ไม่คู่ควรที่จะเป็นศิษย์พี่ของเจ้า ศิษย์น้องชายเจ้าช่างใจดีเกินไปแต่ศิษย์พี่ เจียงสวินดูเหมือนจะยังอยากจะพูดต่อ สุดท้ายก็ได้แต่ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ แล้วพูดกับข้าอย่างรู้สึกผิด ศิษย์พี่ท่านอย่าได้ถือสา คำพูดเหล่านี้ข้าได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว พูดตามตรง ก่อนหน้านี้ยังรู้สึกว่าเจียงสวินคนนี้ก็ไม่เลว แต่ตอนนี้กลับรู้สึกคลื่นไส้เล็กน้อย ข้าไม่สนใจสองคนที่กำลังแสดงละครตบตา แต่จ้องมองไปที่ของในมือของเจียงสวิน เจ้าถือของของข้า เจียงสวินตะลึง ข้าเห็นว่าไม้ไผ่ของศิษย์พี่อันนี้ค่อนข้างพิเศษ จึงหยิบมาเล่นดูสักหน่อย ข้าเลิกคิ้วเล่นพอหรือยัง พอแล้วก็คืนข้ามาได้หรือไม่ เจียงสวินงวย ก้มหน้ามองไม้เท้าที่ถืออยู่ในมือ นี่คือไม้ไผ่สีเขียวที่ดูธรรมดามาก แต่จริงๆแล้วนี่คือของที่ข้าหนีออกมาจากแดนต้องห้าม บนนั้นดูเหมือนจะมีพลังแห่งกฎเกณฑ์ ไม่ว่าจะถูกทำลายอย่างไร สุดท้ายก็จะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ ตอนแรกหลังจากที่ข้ากลับมาสำนัก สำนักได้ศึกษาไม้ไผ่สีเขียวนี้อยู่นาน สุดท้ายพบว่านอกจากจะฟื้นฟูตัวเองได้ มันก็ไม่มีประโยชน์อื่นใด จึงโยนมันกลับมาให้ข้าหลังจากที่เห็นภาพมายา ข้าถึงได้รู้ถึงประโยชน์ที่แท้จริงของมัน ไม่ใช่ใช้ไล่ไก่อะไรนั่น นี่คือของวิเศษที่ยังไม่ถูกปลดผนึก เจียงสวินแสดงท่าทีไม่อยากคืน ข้าได้ยินว่า ของชิ้นนี้ศิษย์พี่ได้มาจากแดนต้องห้าม ที่น่ากลัวนั่นมันวิเศษ มากจึงกล้าที่จะขอยืมใช้สักพัก ไม่ทราบว่าศิษย์พี่จะอนุญาตหรือไม่ ข้าส่ายหน้าโดยไม่ลังเลไม่ได้ ข้าไม่ชอบให้คนอื่นแตะต้องของของข้า ไม้ไผ่อันนี้ข้าใช้มานานแล้วมีความผูกพัน แต่เจียงสวินยังดูเหมือนไม่อยากปล่อย ส่งสายตาขอความช่วยเหลือไปที่ลู่เชียนเจียวข้างๆลู่เชียนเจียวไม่ทำให้นางผิดหวังรีบตะคอกใส่กู้ซิว ก็แค่ไม้ไผ่ผุๆอันเดียวไม่ใช่หรือ ศิษย์น้องชายชัยตะแลนับเป็นบุญของไม้ไผ่ผุๆอันนั้น เจ้าอย่าได้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง แต่ข้าไม่สนใจลู่เชียนเจียว แต่จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเจียงสวิน ไม้ไผ่ผุๆก็ได้ไม้ไผ่ดีๆก็ตาม นี่ล้วนเป็นของของข้า หากข้าให้เจ้าก็เอาไปได้ แต่ถ้าข้าไม่ให้ ก็ไม่มีใครแย่งไปได้ เมื่อพูดคำเหล่านี้ ในดวงตาข้าพลันปรากฏจิตสังหารที่รุนแรง500 ปีในแดนต้องห้ามทุกวันข้าล้วนผ่านการฆ่าฟัน แม้ข้าจะไม่มีพลังบำเพ็ญเหลืออยู่เลย แต่จิตสังหารนี้กลับไม่สามารถหายไปได้ มันฝังลึกอยู่ในกระดูก ในตอนนี้ก็ประตูออกมาโดยไม่มีการปิดบัง แม้แต่คนที่มีกระแสแห่งเต๋าตามธรรมชาติอย่างเจียงสวิน ในตอนนี้ก็อดไม่ได้ที่จะเสียสมาธิในตอนที่เขาเสียสมาธิ ข้ายื่นมือไปกระชากไม้ไผ่กลับมา ลู่เชียนเจียวตอบสนองก่อนจ้องมองข้า กู้ซิวเจ้าทำอะไร เจ้ากล้าดียังไง เจ้ากล้าใช้จิตสังหารกับศิษย์น้อง เจ้ากล้าแย่งของที่ศิษย์น้องชอบ คำพูดของลู่เชียนเจียวเต็มไปด้วยจิตสังหาร พร้อมกับแรงกดดันที่น่าเกรงขามจากพลังบำเพ็ญ ระดับแก่นทองคำของนาง ราวกับต้องการจะกลืนกินข้า แต่น่าเสียดายหากพูดถึงจิตสังหาร ข้าไม่กลัวใคร ส่วนแรงกดดันพูดตามตรง แรงกดดันของระดับแก่นทองคำ สำหรับข้าก็แค่นั้น ข้าไม่หลบหลีกจ้องตรงไปที่ลู่เชียนเจียว นี่คือของของข้า ข้าจะไม่ให้ใครและยิ่งไม่ให้เขา ลู่เชียนเจียวพูดอย่างเกลียดชังเจ้าไม่กลัวตายหรือ ข้าไม่ได้ตอบเจ้ากล้าฆ่าข้าหรือ ลู่เชียนเจียวกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เจียงสวินข้างๆก็พูดเกลี้ยกล่อมศิษย์พี่พอเถอะ ศิษย์น้องก็แค่อยากรู้อยากเห็นไม้ไผ่สีเขียวนั่น ไม่ได้มีเจตนาจะบังคับใคร ในเมื่อศิษย์พี่ชอบศิษย์น้องก็ไม่ต้องการแล้ว โปรดอย่าทำลายความสามัคคีของพวกเรา คำพูดนี้ถือเป็นการให้ทางลงแก่ลู่เชียนเจียว นางไม่กล้าฆ่าข้าจริงๆ การฆ่ากันเองในสำนักเป็นข้อห้ามใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้น อย่างไรเสียข้าก็ถือเป็นผู้มีคุณูปการต่อ แดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเสวียนลู่เชียนเจียวพึมพำด่าอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดกับเจียงสวิน ศิษย์น้องชายเจ้าไม่ต้องรีบศิษย์พี่จะไปหาท่านอาจารย์ตอนนี้ มีคนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ข้าต้องให้เขารู้จักกฎระเบียบบ้าง ลู่เชียนเจียวขี่เมฆหันหลังกลับไป เห็นได้ชัดว่าไปหากวนเสวียหลันเพื่อขอคำสั่ง เจียงสวินก็ไม่กล้าชักช้า รีบหยิบกระบี่บินออกมา แล้วพูดกับข้าประโยคหนึ่ง ศิษย์พี่ขออภัย ข้าจะรีบไปเกลี้ยกล่อมศิษย์พี่ลู่ท่านอย่าได้ถือสา พูดจบเขาก็ขี่กระบี่บินตามไป ข้าอดไม่ได้ที่จะชื่นชมในใจ ทักษะการแสดงนี้ช่างยอดเยี่ยม เมื่อเห็นว่าทั้งสองคนไปไกลแล้ว ข้าก็อดไม่ได้ที่จะมองลงไปที่ไม้ไผ่สีเขียวในมือ ไม้ไผ่สีเขียวนี้ในภาพมายา ได้แสดงความสามารถที่น่าสะพรึงกลัว ดึงดูดหมื่นโลก แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะศึกษาไม้เท้านี้ ข้ารีบเข้าไปในบ้าน ก็เห็นตำราโบราณเล่มหนึ่งบนโต๊ะ รีบเก็บเข้าอก นี่คือวาสนาใหญ่อันที่สองของข้า ก็ได้มาจากในแดนต้องห้าม ทันทีที่ข้ากลับมาสำนักก็มอบมันให้สำนัก แต่ก็ถูกสำนักศึกษาอยู่พักหนึ่งแล้ว ก็ถือว่าเป็นของไร้ค่าโยนกลับมาให้ข้า บัดนี้สองวาสนาใหญ่กลับมาอยู่ในมือข้าหยิบกระดาษและพู่กัน เริ่มเขียนข้าเขียนช้ามากทีละตัวอักษร ใช้เวลาประมาณหนึ่งถ้วยชาถึงจะเขียนตัวสุดท้ายเสร็จ และในขณะนี้เอง แรงกดดันที่รุนแรงก็ถาโถมลงมาที่บ้านของข้า ทันใดนั้น เสียงเย็นชาของกวนเสวียหลันก็ดังมา กู้ซิวเจ้ารู้ผิดหรือไม่ ข้าได้ยินคำพูดนี้ก็ไม่หวั่นไหว ถือกระดาษอย่างสบายๆค่อยๆเดินออกจากกระท่อมไม้ของตน ข้างหลังกวนเสวียหลันคือเจียงสวินและลู่เชี่ยนเจียว ข้าไม่พูดอะไร เพียงแต่มองไปที่กวนเสวียหลัน อยากจะดู ว่าท่านอาจารย์คนนี้ของข้าจะตัดสินใจอย่างไร อย่างไรเสียก็เป็นอาจารย์ของข้า หากบอกว่าไม่มีความคาดหวังเลยก็โกหก กู้ซิวเจ้าเป็นศิษย์พี่ สมควรจะช่วยเหลือศิษย์น้องของตน แต่เจ้ากลับอิจฉาเจียงสวิน จงใจก่อเรื่องนี้ขึ้นมา ข้าผิดหวังในตัวเจ้ามาก สองคำว่าผิดหวังของกวนเสวียหลัน ทำให้ข้าอดไม่ได้ ที่จะยิ้ม รอยยิ้มมีความขมขื่นอยู่บ้างแต่ก็มีความโล่งใจอยู่หลายส่วน ลู่เชียนเจียวข้างๆโกรธจัดตะคอกดีมากกู้ซิว ท่านอาจารย์ถามความผิดเจ้ายังจะหัวเราะได้อีกหรือ ท่านอาจารย์กู้ซิวท้าทายท่านต้องลงโทษอย่างหนัก ต้องลงโทษอย่างหนักแน่นอน กวนเสวียหลันก็ขมวดคิ้ว แต่หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเจ้าก็ยังถามกู้ซิว เหตุใดเจ้าถึงหัวเราะ ข้าตอบอย่างสบายๆศิษย์คิดถึงเรื่องตลกเรื่องหนึ่ง ท่านอาจารย์กวนเสวียหลันสีหน้าเย็นชาลงทันที เวลานี้เจ้ายังมีแก่ใจคิดเรื่องอื่น หรือว่าเจ้าไม่มีความสำนึกผิดเลยหรือ ข้าเงยหน้าขึ้นท่านอาจารย์ศิษย์อยากจะถามประโยคหนึ่ง เหตุใดศิษย์ต้องสำนึกผิด เพียงเพราะศิษย์ไม่ให้ไม้เท้า ผู้นี้แก่ศิษย์น้อง หรือเพราะศิษย์ยังอยู่ในสำนัก ขวางทางศิษย์น้องที่จะสืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักในภายหน้า กวนเสวียหลันตกใจ มองข้าอย่างไม่น่าเชื่อเจ้า เจ้าพูดอะไร แม้แต่ลู่เชียนเจียวข้างๆก็ตกใจ ถึงกับต้องเอามือปิดปาก แต่พวกนางไม่คาดคิด ว่าข้าจะกล้าพูดเรื่องนี้ออกมาตรงๆข้าพูดอย่างช้าๆจากอกหยิบแผ่นหยกออกมา ปีนั้นก่อนจะเข้าแดนต้องห้ามท่านอาจารย์เคยสัญญาไว้ หากศิษย์กลับมาอย่างปลอดภัย ตำแหน่งเจ้าสำนักจะมอบให้ศิษย์ ตอนนั้นเพื่อแสดงความจริงใจ ท่านอาจารย์ยังมอบแผ่นหยกเจ้าสำนักให้ศิษย์ กวนเสวียหลันพูดอย่างสงบตอน นั้นเจ้ามีคุณสมบัติที่จะสืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนัก แต่สถานการณ์ปัจจุบัน ข้าหัวเราะถามเพราะพลังบำเพ็ญของข้าถูกทำลายแล้ว ใช่ลู่เชียนเจียวไม่มีความเกรงใจมากนัก ในตอนนี้ก็ตะคอกเสียงดัง เจ้าก็รู้ตัวว่าตัวเองถูกทำลายแล้ว ยังมีหน้ามาถือแผ่นหยกเจ้าสำนัก เจ้าแบบนี้จะต่างอะไรกับหมาขี้เรื้อน กวนเสวียหลันขมวดคิ้วเล็กน้อย ก็ตะคอกใส่ลู่เชียนเจียวหุบปาก ลู่เชียนเจียวกลับพูดเสียงดังท่านอาจารย์ ครั้งนี้ท่านจะด่าข้าข้าก็ต้องพูด กู้ซิวเจ้าคิด ว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเสวียนตอนนี้ยังเป็นชิงเสวียน จะเมื่อก่อนหรือ เจ้าคิดว่าตัวเองในตอนนี้ ยังมีคุณสมบัติที่จะสืบทอดแดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเสวียนหรือ เจ้าเป็นแค่คนไร้ค่า แม้แต่ผู้ฝึกตนอิสระกระจอกจอก ก็สามารถฆ่าเจ้าได้ตามใจชอบ หรือว่าเจ้าไม่เห็นสถานการณ์จริงๆหรือ หรือว่าเจ้าไม่รู้จริงๆว่าจุดจบที่ดีที่สุดของเจ้าคือการตายในสนามรบในแดนต้องห้าม กลายเป็นวีรบุรุษ ที่คนรุ่นหลังจดจำหรือ กวนเสวียหลันในที่สุดก็ทนไม่ไหว ก็ตะคอกเสียงดังอีกครั้งข้าบอกให้หุบปาก ครั้งนี้นางใช้แรงกดดันของพลังบำเพ็ญระดับมหายาน ลู่เชียนเจียวเป็นเพียงระดับแก่นทองคำ ไม่มีแรงต่อต้านเลย ในชั่วพริบตาก็ถูกกดดันจนพูดไม่ออก แต่ดวงตาที่เกลียดชังของนางยังคงจ้องเขม็ง มองข้า เมื่อเผชิญหน้ากับสายตานี้ข้าพลันตระหนัก ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้หรือ กวนเสวียหลันมองข้า ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พูดอย่างเย็นชา กู้ซิว คำพูดของศิษย์พี่ลู่ของเจ้าพูดแรงไปหน่อย ข้าพูดเสียงเบา ท่านอาจารย์ศิษย์กลับ รู้สึกว่าคำพูดของศิษย์พี่เหมือนเสียงระฆังทองคำกลองใหญ่ สะเตือนใจ ทำให้คนต้องคิดลึกซึ้ง เงยหน้าขึ้นอีกครั้ง สายตาข้ากวาดมองไปที่สามคน ความอาลัยอาวรณ์เล็กน้อย ในที่สุดในดวงตาก็หายไปหมด ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ ศิษย์ยังคงตั้งใจรอให้ศิษย์น้องชายทะลวงขั้นแก่นทองคำ มีคุณสมบัติที่จะสืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนัก และจะใช้ชีวิตเป็นเครื่องนำ บังคับปลดผนึกพันธนาการของแผ่นหยกเจ้าสำนักนี้ แต่ตอนนี้ความคิดของศิษย์เปลี่ยนไปแล้ว ศิษย์ต้องการจะรักษาชีวิตนี้ไว้ คำพูดนี้ทำให้กวนเสวียหลันขมวดคิ้วทันที แม้แต่เจียงสวินก็เผลอแสดงความเกลียดชังออกมา ความไม่พอใจข้ากลับไม่สนใจสายตาของพวกเขา เพียงแต่ยื่นกระดาษที่เขียนไว้แล้วในมือออกไป นี่คือสัญญาออกจากสำนัก คำพูดวี สั่นเล็กน้อย นางเงยหน้ามองข้า ในดวงตาเป็นครั้งแรก ปรากฏอารมณ์อื่นนอกเหนือจากความเย็นชา กู้ซิวเจ้าต้องการจะออกจากสำนักข้าพยักหน้าใช่ สัญญาออกจากสำนักนี้เมื่อลงนามแล้ว ศิษย์ถือว่าออกจากสำนักโดยอัตโนมัติ ไม่มีความเกี่ยวข้อง ใดๆกับแดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเสวียนอีกต่อไป แน่นอนว่าพันธนาการกับแผ่นหยกเจ้าสำนักในตอนนั้น ก็จะสิ้นสุดลงไปด้วย สามคนกวนเสวียหลันในตอนนี้ ล้วนมีสีหน้าที่ไม่น่าเชื่อ สัญญาออกจากสำนัก แม้จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ศิษย์สำนัก ใช้เมื่อออกจากสำนัก แต่ในความเป็นจริงมีน้อยคนที่จะใช้มัน เพราะสัญญาออกจากสำนักเมื่อลงนามแล้ว หมายความว่าบุญคุณความแค้นระหว่างผู้ลงนามกับสำนัก จะตัดขาดกันโดยสิ้นเชิง ไม่มีความผูกพันใดๆแม้แต่ความผูกพันทางสายเลือดก็จะถูกตัดขาด คนทั่วไป แม้จะออกจากสำนักจริงๆก็ไม่ถึงกับต้องลงนามในสิ่งนี้ ยังคงจะเก็บความผูกพัน และความผูกพันของเพื่อนร่วมสำนักไว้บ้าง หลังจากความตกใจ ลู่เชียนเจียเป็นคนแรกที่แสดงความสะใจ เจียงสวินซ่อนตัวลึกกว่า แต่ก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความดีใจออกมาบ้าง ไอ้คนเก่งกันนี่ในที่สุดก็ยอมไปแล้ว มีเพียงกวนเสวียหลันที่ขมวดคิ้วมองข้าอย่างไม่พอใจ นี่คือวิธีที่เจ้าต่อต้านหรือ ข้าแสดงท่าทีไม่เข้าใจต่อต้าน กวนเสวียหลันถามอย่างเย็นชา เจ้ารู้ดีว่าข้าจะไม่เห็นด้วยแต่ยังยื่นสิ่งนี้ออกมา ไม่ใช่การต่อต้านแล้วคืออะไร เจ้ารู้สึกว่าข้าลงโทษเจ้าหนักเกินไป หรือรู้สึกว่าสำนักปฏิบัติต่อเจ้าไม่ดี ไม่ต้องบอกว่าแผนการถอยเพื่อรุกของเจ้าช่างแยบยล ข้าไม่เข้าใจการถอยเพื่อรุก กวนเสวียหลันหัวเราะเยาะ หรือว่าไม่ใช่ เจ้าคิดว่าข้าเป็นคนโง่หรือคนตาบอด เจ้าเป็นศิษย์หลักของสำนัก ยิ่งเป็นวีรบุรุษของแดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเสวียน ที่คนภายนอกร่ำลือ หากเจ้าออกจากสำนัก ถึงตอนนั้น ก็จะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในใต้หล้า ว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเสวียนของข้าใช้แล้วทิ้ง เจ้าตอนนี้ยื่นสัญญาออกจากสำนักนี้มา ไม่ใช่กำลังข่มขู่ข้า แล้วคืออะไร คำพูดนี้ของท่านอาจารย์ ทำให้สายตาของลู่เชียนเจียวมองข้ายิ่งรังเกียจ ตอนแรกยังคิดว่าศิษย์น้องคนนี้เสียสติไปแล้ว ไม่คิดว่าจิตใจของเขา